ปัญหาแรกๆสำหรับคนที่เพิ่งดาวน์โหลด Call of Duty Warzone มาเล่นเนี่ย สิ่งที่หนีไม่พ้นเลยนั่นก็คือเรื่องตั้งค่าปุ่มครับ เพราะว่าปุ่มในเกม Call of Duty Warzone เนี่ยมีค่อนข้างเยอะ แล้วก็แต่ละปุ่มเนี่ยหลายๆ คนก็อาจจะยังงงๆอยู่นะครับว่าเฮ้ยมันใช้งานยังไง และทำไมอยากจะใช้ทำไมไม่มีให้ใช้ เดี๋ยวไปดูในคลิปนี้กันครับ เพื่อให้ทุกคนนั้นเข้าใจได้ง่ายผมขอจะเรียงไว้แบบนี้เลยกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาบอกว่าหลักการใช้งานของแต่ละอย่างเนี่ยมันมีอะไรบ้าง แล้วก็ใช้งานยังไง แต่ละปุ่มเนี่ยมันเป็นยังไงตัวผมเองก็ค่อนข้างงงมากๆเลยครับตอนแรกๆผมขอเริ่มที่ปุ่มนี้เลยแล้วกันนะครับ ปุ่มนี้เป็นได้ทั้งปุ่มนั่งแล้วก็ปุ่มนอนนะครับ หรือว่าปุ่มสไลด์นั่นเองครับปุ่มเดียวสามารถเป็นได้ทั้งหมด 3 อย่างเลยฮะปุ่มนี้บางคนสงสัยว่าเอ้าแล้วถ้าผมอยากให้มันแยกกันล่ะครับ ผมต้องทำยังไง เข้ามาที่ปุ่มแล้วก็เข้าไปที่ตัวแปรจากนั้นก็เข้ามากดตรงนี้ครับจะมีคำว่ารวมและคำว่าแยกนะฮะถ้ารวมเนี่ยมันก็จะเป็นปุ่มนั่ง แต่ว่าถ้าแยกเนี่ยก็คือจะเอาออกจากกันนะ ถ้ากดไปแล้วถ้ามันไม่เจอหรือว่ามันไม่ขึ้นมาเดี๋ยวมันทำให้ดูนะฮะมันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมปุ่มนั่งมันก็จะหายไปเลย ทีนี้ก็อ้าวทำยังไงนะครับ ให้เรากดออกมาก่อนนะครับ ออกมาแล้วเข้าไปที่ interface นะครับ แล้วเราก็เลื่อนลงมาด้านล่างเลยนะเขาจะเขียนว่าท่าทางเปลี่ยนท่าทางเนี่ย ให้ตั้งเป็นแยกนะครับ จากตอนแรกที่อยู่เป็นรวมเนี่ยก็ให้ตั้งเป็นแยก จากนั้นเราก็ลองเข้ามาดูว่ามันหายหรือยัง หายแล้ว ถ้าหายแล้วก็จะขึ้นมาอยู่มุมขวาล่างนะครับ เราก็สามารถมาปรับได้นะว่า เอ้ย เราจะเอาปุ่มนั่งหรือว่าปุ่มนอนเนี่ยไว้ตรงไหน แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าผมเอาไว้รวมกันเนี่ย ผมจะกดถนัดมากกว่าครับ นิ้วผมมันไม่พอที่จะใช้ปุ่มเยอะๆแบบนี้ ก็ได้เช่นกันนะครับ ถ้าจะนอนก็ใช้เป็นการกดนั่งค้างนะ ถ้าใครที่ไม่ได้ตั้งแยกเนี่ย อยากจะตั้งรวมก็ได้เช่นกันครับ ปุ่มต่อมาครับ อันนี้ก็คือจะเป็นปุ่มกระโดดนะครับ อย่างที่เรารู้ๆกันเนอะโอเค อันนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ อันนี้ก็เป็นปุ่มกระโดดปกติเลย ปุ่มนี้มีไว้ใช้กับ scope จับความร้อนนะครับ มีไว้สำหรับเปิดแล้วก็ปิดสำหรับใครที่เอ้ยผมไม่ถนัดใช้แบบจับความร้อนครับ มองยากก็สามารถที่จะปิดตรงนี้ได้ครับ อันนี้จะเป็นปุ่มที่ใช้ skill นะครับ อันนี้จะเป็นจำพวกเครื่องบิน air strike อะไรพวกนี้ก็จะใช้เป็นตัวปุ่มนี้ทั้งหมดเลยนะ โอเค ขอไปต่อที่ปุ่มต่อไปเลยนะครับ ปุ่มต่อไปเนี่ยมันคือปุ่มที่ไว้สำหรับใช้พวกกล่องกระสุน หรือว่ากล่องอัพปืน หรือว่ากล่องเกราะอะไรพวกนี้ฮะก็จะใช้เป็นตัวปุ่มนี้นะ ถ้าใครที่เคยใช้เนี่ยน่าจะเข้าใจดีนะครับ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนต่อมานะครับ อันนี้คือปุ่มที่ไว้สำหรับเก็บ AirDrop นะครับ เวลาเราจะเก็บ AirDrop เนี่ยเราต้องใช้ปุ่มนี้นะครับ ก็จะใช้เป็นการกดค้างนะครับ ถึงจะสามารถเปิด AirDrop ได้นะ ในส่วนต่อมาครับ อันนี้ก็คือเป็นปุ่มยิงด้านขวานะครับ ไว้สำหรับบางคนอาจจะเล่น 2 ปุ่ม หรือว่าปุ่มนี้ผมเอาไว้ใช้แบบว่ายิงแบบเข้า scope ทันทีอะไรอย่างนี้ กดปุ่มเดียวสามารถยิงแล้วก็เข้า scope ได้ด้วย แล้วแต่ใครจะถนัดเลยนะครับ ตรงนี้ แล้วก็มาดูที่ปุ่มต่อมาแล้วกันนะครับ ปุ่มต่อมานี่ก็คือเป็นปุ่มสังหารนะครับ อย่างที่เรารู้ๆกัน ปุ่มสังหารเนี่ยคืออะไร บางคนงงว่า เอ้ย ผมอยากจะเข้าไปด้านหลังแล้วก็เอามีดแทงอะไรเงี้ย จบสกอร์ด้วยการกดแค่ปุ่มเดียวก็คือต้องใช้ปุ่มนี้นะครับ สังเกตที่มุมซ้ายของกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ ถ้ามันขึ้นว่าซ่อนปุ่มเนี่ยให้เพื่อนๆเปิดไว้นะครับเอาติ๊กถูกออกไม่งั้นมันจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือเป็นปุ่มที่ไว้สำหรับกด C4 นะครับ มันจะมีระเบิด C4 ในเกมนะครับ เวลาเราวางไว้ปุ๊บ แล้วเราก็ จะมีปุ่มนี้ขึ้นมามันไว้สำหรับเฮ้ยเผื่อบางทีเราอยากจะกดตอนไหนก็กดอะไรอย่างนี้ ผมเคยลองใช้อยู่ อันนี้จะเป็นปุ่มท่าทางนะครับ มีไว้สำหรับอะไร บางคนงง อันนี้มีไว้บอกว่าตอนนี้เรากำลังสไลด์อยู่ เรานั่งอยู่ เราวิ่งอยู่ เรายืนอยู่อะไรอย่างนี้ ถ้าใครชอบเนี่ยก็ลองเปิดดูได้นะครับ ส่วนตัวแล้วผมไม่ได้ใช้นะครับ ตัวปุ่มนี้ โอเค เดี๋ยวขอไปที่ปุ่มต่อไปเลยกันนะครับ อันนี้จะเป็นปุ่มปั๊มเกราะนะครับ เวลาเกาะรถเนี่ยก็ใช้ปุ่มนี้นะ ไปดูที่ปุ่มต่อไปครับ จะเป็นปุ่มซูมหรือว่าปุ่มเข้า scope นะครับ ปุ่มนี้โอเค ไม่งงนะครับ ปุ่มนี้ โอเค ปุ่มต่อมานะครับ อันนี้จะเป็นปุ่มไว้สำหรับเปลี่ยนการซูมนะ ก็คือบาง scope เนี่ยมันจะมีทั้งหมด 2 ระยะ มันจะมี scope ไกลแล้วก็ scope ใกล้เนี่ย ถ้าหากว่าเราจะเปลี่ยนจากไกลเป็นใกล้หรือว่าใกล้เป็นไกลเนี่ยให้กดไปที่ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มต่อมานะครับจะเป็นปุ่มทุบด้วยพันท้ายนะครับ ปุ่มนี้มีไว้ทำอะไรสำหรับบางคนที่อาจจะไม่ได้เปิดการตีอาวุธระยะประชิดเนี่ยไม่ได้เปิดไว้แบบอัตโนมัติ ก็จำเป็นจะต้องใช้ปุ่มนี้นะครับ แต่ว่าส่วนตัวแล้วผมไม่ได้ใช้นะครับเดี๋ยวมาให้ดูนะว่าเขาเปิดกันตรงไหน เข้ามาที่ gameplay นะครับจะอยู่ช่วงล่างๆเลย ปุ่มนี้มีไว้ใช้สำหรับเอ้ยบางทีบางคนแบบเอ้ยผมอยากเข้าไปใกล้แล้วก็ใช้มีดปาด หรือว่าใช้ด้ามท้ายปืนเนี่ยทุบ ก็ให้มาเปิดตัวนี้นะครับ ผมก็ใช้อยู่นะ ตอนนี้ผมก็เปิดอยู่นะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้ตัวปุ่มที่ทุบด้วยพันท้ายนะ นี่อยู่ตรงนี้เลย ตีด้วยอาวุธระยะประชิดเนี่ย ให้เปิดเป็นอัตโนมัตินะครับ เวลาเข้าไปใกล้ แต่ก็ต้องระวังนะ การใช้งานบางทีก็มีข้อเสียนะครับ ไปต่อที่ปุ่มต่อไปนะครับ อันนี้เป็นปุ่มที่สำคัญมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็คือปุ่มวิ่งเร็วนะครับ ถ้าเราวิ่งปกติเนี่ยไม่มีทางเร็วเท่าการกดปุ่มนี้แน่นอนนะ ปุ่มนี้ก็คือเป็นปุ่มที่กดแล้ววิ่งเร็วซิ่งแน่นอนนะ ปุ่มนี้สำคัญมากๆเลยนะ นี่จะเป็นปุ่ม reload นะครับ แล้วก็ปุ่มไอคอนแสดงการชุบตัวเอง แล้วก็ปุ่มขึ้นบันได ปุ่มลงบันได เดี๋ยวมาดูที่ปุ่มนี้นะครับ ปุ่มนี้ก็คือสถานะหน้ากากกันแก๊สนะครับ มีไว้สำหรับทำอะไร มีไว้สำหรับใช้นอกวงนะครับ ก็จะเป็นปุ่มที่ไว้บอกว่าหน้ากากสถานะกันแก๊สเราเนี่ยใกล้หมดหรือยัง หรือว่าหน้ากากของเราเนี่ยจะพังหรือยังอะไรอย่างเงี้ย มีไว้บอกว่ามันสามารถใช้ได้อีกนานแค่ไหน ปุ่มต่อมาครับ ก็จะเป็นปุ่มเปิดประตู แล้วก็ปุ่มการตั้งค่านะครับ ใครที่หาปุ่มตั้งค่าอยู่คือปุ่มนี้นะครับ ขีด3ขีด เดี๋ยวมาดูที่ปุ่มต่อมาเลยนะครับ จะเป็นปุ่ม mark ตำแหน่งศัตรูนะครับ เราไว้ใช้สำหรับ mark ใครที่ชอบใช้ก็เป็นปุ่มนี้เลยฮะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเลือก loadout นะครับ หรือว่าใช้สำหรับเวลาดูเพื่อนว่า เอ้ย เพื่อนใช้ loadout อะไร ศัตรูใช้อะไร เวลาที่เราตายเราก็จะไปอยู่ที่หน้าจอของเพื่อนใช่ไหม อันนี้จะเป็นปุ่มที่ไว้สำหรับตั้งอาวุธนะครับ หรือว่าการทาบกับกำแพง หรือว่ากล่องริมประตูอะไรอย่างเงี้ย ก็จะใช้เป็นตัวปุ่มนี้นะครับ ใช้มันยิงนิ่งขึ้นนั่นแหละ ยิงไกลๆก็ปุ่มนี้ดีมากๆเลยครับ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มปากลับนะครับ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะว่ามันคืออะไร อันนี้คือยังงงๆอยู่เหมือนกันนะ อันนี้จะเป็นปุ่มกั้นหายใจนะครับสำหรับใครที่เล่นปืนสไนเนี่ย ปุ่มนี้ถือว่าจำเป็นมากๆครับทำให้ scope นิ่งขึ้น แล้วก็อันนี้จะเป็นปุ่มตรวจสอบอาวุธ หรือว่าไว้ใช้สำหรับดูรายละเอียดอาวุธปืน เดี๋ยวมาดูที่ฝั่งซ้ายแล้วกันนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยต้องบอกว่าไม่มีอะไรมากแล้ว อันนี้จะเป็นปุ่มภารกิจหรือว่า quest ไล่ล่าอะไรเงี้ย ก็จะมีตัว quest ที่บอก อันนี้ก็จะเป็นปุ่มที่ไว้ใช้สำหรับเฮ้ยปามีดสั้นหรือว่าระเบิดจะมีระเบิดกลยุทธ์แล้วก็ระเบิดที่มันเอาถึงตายอะไรอย่างเงี้ย ก็จะใช้เป็นตัว 2 ช่องนี้นะครับ เป็นช่องระเบิดแก๊สหรือว่าระเบิดตุ้มต้ามอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นปุ่มหยิบอาวุธนะครับ เก็บปืนอะไรพวกนี้เดี๋ยวมาดูที่ตรงนี้นิดนึงนะ อันนี้จะเป็นปุ่มกระเป๋านะครับ ไว้สำหรับเปิดกระเป๋าดูปืนดูอะไรพวกนี้ ฝั่งซ้ายเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่หลาย ๆ คนน่าจะเข้าใจแล้วนะครับ ตรงนี้มันจะเป็น อันนี้จะเป็นเวลา quest เวลาอีเวนต์อะไรเงี้ยไว้บอกว่าหมดตอนไหน อันนี้ก็จะเป็นปุ่มปืนนะครับ ไว้หยิบปืนของเรานั่นเองฮะโอเค ดูมาถึงตรงนี้น่าจะเข้าใจกันแล้วนะครับ ว่าอันไหนเป็นอันไหนบ้าง อันนี้ไว้สำหรับคนที่ตั้งเป็นตรงตัวแปรนะไอ้ตรงเลขเมื่อกี้เป็นตัวกระสุนของเราว่าใกล้หมดหรือยัง เดี๋ยวผมเอาตรงนี้หลบนิดนึงแล้วกันนะครับ ผมน่าจะปิดแบบนี้ตั้งแต่แรกนะฮะ โอเคนี่ก็จะเป็นแผนที่โอเคไว้ตรงนี้แล้วกัน ตรงนี้ไม่มีอะไรมากแล้วทุกคน เฮ้ยผมลืมอีกหนึ่งปุ่มฮะ อันนี้จะเป็น kill feed นะ เป็นปุ่มยกเลิกนะครับ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนแล้วกัน เป็น kill feed ศัตรูอยากตั้งตรงไหนตั้งเลยครับ แล้วก็นี่ปุ่มยกเลิกการปาระเบิดนะครับ เวลาเราใช้ระเบิดแก๊สระเบิดควันระเบิดแฟลชอะไรพวกนี้ ก็จะยกเลิกตรงนี้ อันนี้เป็นปุ่มราคาเงินของเรา หรือว่าเงินสะสมของเราว่าเรามีเท่าไหร่ อันนี้เป็น EP ไปใช้สำหรับอีเวนท์ที่กำลังจะเข้ามานะครับ อันนี้เป็นเพื่อนร่วมทีม โอเค ประมาณนี้ไม่มีอะไรเลยครับ อันนี้จะเป็นปุ่มเปิดไมค์นะครับ ตรงนี้ที่เป็นแฮชแท็กเนี่ย เป็นปุ่มเปิดไมค์โอเค โดยรวมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ หวังว่าจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งดาวน์โหลดมาหรือว่าคนที่ยังงงว่าเอ้ยทำไมใน mobile มันเป็นแบบนี้ โอเค ใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถสอบถามมาได้นะครับ หวังว่าจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะ ไม่ได้ของอะไรเยอะเลยคลิปนี้